เอาพี่อาร์ตมั่ง
อ่ะคุณอาร์ต คำถามของคุณอาร์ตก็คือปลานิลที่มีกลิ่นโคลนมันเกิดมาจากอะไรหนึ่งแพลงก์ตอนสีเขียวแกมน้ำเงินสองโปรโตซัว
โอ้โห วิชาการแล้วค่ะนี้
สามอะมีบาสี่แบคทีเรียบาซิลลัส
เราไม่รู้ตั้งแต่แพลงก์ตอนแล้วล่ะ
โปรโตซัวนะ
ถ้าจะตัดก่อนผมคิดว่าต้องตัดอะมีบากับโปรโตโซออกก่อน
อ่า
เพราะสองตัวนี้เป็นสัตว์เซลล์เดียวเป็นกลุ่มสัตว์สาเหตุที่ทำให้เกิดกลิ่นโคลนน่าจะเป็นแพลงก์ตอนสีเขียวแกมน้ำเงิน
และคำตอบก็คือ แพลงก์ตอนสีเขียวแกมน้ำเงิน ข้อนี้เราจะให้ผู้เชี่ยวชาญนะครับเป็นผู้อธิบายอย่างละเอียดเชิญลุงลงฮะ
กับแพลงก์ตอน เอาว่าแพลงก์ตอนก่อนดีกว่านะเอ่ออาหารอะไรเงี้ยของของปลาที่เป็นแบบหยักไย่ไอ้คิตะไคร้อะไรเงี้ย
แล้วเขียว
เอางี้ดีกว่าดีกว่าอาจารย์เราเอาเลย
จริงๆแล้วปลาเนี่ยมันไม่มีกลิ่นโคลนในตัวของมันเองแพลงก์ตอนที่เป็นสีน้ำเงินแกมเขียวเป็นกลุ่มหนึ่งซึ่งจะสร้างสารที่เรียกว่าจีออสมินกินเข้าไปปุ๊บมันจะสะสมอยู่ตามกล้ามเนื้อของมันจึงทำให้ปลานิลที่เลี้ยงแบบไม่มีการควบคุมสาหร่ายพวกนี้ทำให้มีกลิ่นครับดังนั้นคนที่เลี้ยงปลานิลณปัจจุบันเนี่ยเขาจะมีการจัดการแล้ว
ฟาร์มใหญ่ๆส่วนใหญ่ก็รู้เรื่องนี้หมดแล้ว
ถูกต้อง
มันจะมีกลิ่นก็จะมีเกือบมีเกือบหมดทั้งบ่ออ่ะ
เหมือนกลิ่นหมูโคลุงลง
ค่ะ
เหมือนกันควรจะเปลี่ยนซะ
ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวขอเคลียร์นี่ก่อน
อย่านะเขาเหรียญทองนะ
ฮะ
เขาเหรียญทองนะ
เหรียญทองเหรอครับโอ้ยต้องนานแล้วแล้วยกสุดท้ายไม่มีอะไรเลยวิ่งวนอย่างเดียวเลย ไม่ได้ต่อยเลย
เกษตรซ่อนรูป